ได้เวลาสู้กับอีสามง่ามแล้ว ซึ่งวันนี้ผมจะพาใช้ดาบบรรลัย นี่บรรลัยจริงๆฟาดนัดเดียวหัวก็ยังแตก อือหือ ไม่เท่าไหร่นี่หว่า อือหือ แรงครับ แรงครับ สอง กูเตะ กูฟาดสองรอบมึงก็ตาย เวลารอบที่สอง ฟัน นี่ อือหือบรรลัย อือ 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 เอ้ย เอ้ยแน่ จ้ะ สำเร็จสำเร็จอย่างเรียบร้อย ขอบคุณที่ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ นะครับ สวัสดีครับ